เส้นใส่แล้วตักราดเอาเครื่องปรุงผักชีโรยหน้าราดน้ำซุปอีกทีหนึ่ง คนเมืองเขาว่าข้าวซอยน้ำเงี้ยวแต่คนลื้อเขาว่าข้าวซอยน้ำคั่วบางคนก็ว่าโอ้ข้าวซอยเจ้านี้อร่อยดีเจ้าอื่นไม่กินกินกับเจ้านี้แหละ <laughs> ของลื้อก็ผัดคั่วอย่างนี้ไว้ก่อน เริ่มแรกก็มาหั่นหอมกันนะหอมแดงอ่ะมาหั่นเสร็จแล้วก็มีกระเทียมใส่นิดนึง เอามาคั่วหอม มาคั่วหอมเสร็จแล้วปรุงเครื่องก็จะมีเกลือผงชูรสถั่วเน่าป่นขมิ้นป่นคั่วเครื่องให้มันพอดีพอดีก็ไม่เข้ากันก็เอาหมูสับก็ลงไปเลยคั่วให้มันแห้ง มะเขือเทศเนี่ยที่หั่นแล้วก็เอาลงไปเลย คั่วนานๆให้มันแห้งมันจะมีรสชาติอร่อยขึ้นมามันจะหอมหอมหอมแดงฟืนนี่มันได้กลิ่นมันหอม ชื่อนายพุทธแก้วทาอายุก็62เป็นคนลื้อมาจาก12ปันนา มีสงครามเกิดขึ้นนะเนาะแล้วก็อยู่ไม่เป็นสุขเขาก็ไล่จับเอาไปลูกหาบอยู่ไม่ได้ก็หนีมาเข้าเมืองไทยมาทั้งครอบครัวเลยตั้งแต่พ.ศ. 2520 ละมาอยู่ที่แม่สายนี่แหละบางคนเขาก็ทำงานก่อสร้างบ้างบางคนก็ทำงานกรรมกรบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็ค้าขายอย่างพี่เขาค้าขายอย่างเงี้ย เห็นคุณผ่านไปผ่านมาเยอะก็ลองทำดูตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 ละประมาณ30 กว่าปีละ ขายได้เฉพาะตอนเย็นเขาเรียกว่าตลาดหน้าด่านนะหน้าด่านพรมแดนมันเสียค่าที่กับค่าขยะมูลฝอยก็5 บาทเองถ้าออกขายก็ได้ไปจ่ายเขาถ้าเรามันหยุดขายก็ไม่ได้จ่ายอยากจะขายทั้งวันเหมือนกันนะครับแต่มันไม่มีที่ครับ วันหนึ่งก็ประมาณ 1,200 ไปจ่ายตลาดแล้วก็ถ้าขายหมดก็ได้ประมาณ 2,000 กว่าถ้าขายไม่หมดก็บางวันก็ไม่ได้ <laughs> มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนื้อหมูก็กิโลก็50-60 เงี้ยเนาะวันนี้120เขาบอกว่าทำไมไม่ขาย40โอ้มัน40มันขายไม่ได้เนาะ <laughs> มันลูกค้าเคยมากิน30ก็30นั่นแหละเนาะ ขายราคานี้ก็มาโอ้หลายปีละ 2540 41 อย่างเงี้ยลูกค้าก็ติดใจ <laughs> มาจากเชียงใหม่ก็มีลำปางก็มี ละปูนแล้วก็พะเยาเชียงรายอย่างเงี้ยมีทุกจังหวัดที่เขามากินนะคนลื้อก็มีคน ไทยใหญ่ก็มี ส่วนมากเขาจะมาจาก12ปันนาเมืองยองอย่างเงี้ยเชียงตุงอย่างเงี้ยเขาก็มากิน สมัยก่อนอยากกินก็ทำเองอย่างเงี้ยไม่มีทุกวันอยู่ทั้ง12 ปันนานานๆทีเวลามีขึ้นบ้านใหม่งานวัดงานวาอะไรอย่างเงี้ยจะมาทำกินกัน ก็จะกินข้าวซอยก็เป็นวันนะฮะเริ่มทำตั้งแต่เช้าก็ได้กินก็เย็นๆเนี่ย <laughs>